สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
บ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้บรรยากาศสวยๆ เป็นธรรมชาติเลยค่ะทุกท่าน สวยงามแบบนี้นะคะ จะซื้อไว้สำหรับการอยู่อาศัยก็ได้ หรือว่าจะเปิดเป็นกิจการก็ได้นะคะ ทำเลดีมากๆค่ะ ท่านใดมองหาแนวนี้สไตล์นี้พื้นที่กว้างๆนะคะ เข้าไปชมพื้นที่จริงกันได้เลยค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้ตลาด อยู่ใกล้โลตัส อยู่ใกล้เซเว่นนะคะ อยู่ใกล้โรงเรียน มีเพื่อนบ้านพร้อมเข้าอยู่พร้อมเคาน์เตอร์บาร์ร้านอาหารด้วยนะคะ เลือกได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะอยู่อาศัยหรือประกอบกิจการค่ะทุกท่าน ตัวบ้านนะคะเป็นบ้านไม้ค่ะ ครึ่งปูนนะคะ พื้นที่ใช้สอยมี หก ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สอง ห้องครัว มีห้องครัวเล็ก ห้องครัวใหญ่นะคะ มี สอง ห้องรับแขกค่ะ ขนาดเล็กและขนาดใหญ่เช่นกันค่ะทุกท่าน มีพื้นที่จอดรถ สามถึงสี่ คันเลยค่ะ แปลงนี้นะคะ เนื้อที่ขนาด สอง งาน สิบเอ็ด ตารางวา อยู่ที่จังหวัดลำปางค่ะ ราคา สี่ล้านห้าแสนบาท มีโฉนดพร้อมโอนนะคะ มีบริการเดินเรื่องสินเชื่อให้ฟรีด้วย สนใจติดต่อนัดชมพื้นที่ หรือต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์หรือ ไอ ดี ไลน์ ใต้คลิปเลยค่ะ ช่องทางการติดต่อผู้ขายแปลงนี้เลยนะคะ ในวันนี้ JK โน ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ